ตามที่นายกรัฐมนตรีได้เห็นถึงความสำคัญของความเป็นอยู่ของประชาชน การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น สร้างโอกาสทางธุรกิจให้แก่ผู้ประกอบการ จึงได้มีนโยบายจัดโครงการตลาดนัดสินค้าชุมชนข้างทำเนียบรัฐบาล ริมคลองผดุงกรุงเกษมขึ้น เป็นพื้นที่ในการจำหน่ายสินค้าเพื่อสร้างรายได้ สร้างอาชีพ สร้างความมั่นคงให้กับพี่น้องประชาชน สร้างความสุข ความใกล้ชิด ระหว่างภาครัฐและภาคประชาชน โดยได้มอบหมายให้ส่วนราชการต่างๆ จัดทำกิจกรรมดังกล่าวผลัดเปลี่ยนกันไปในแต่ละเดือน ถือเป็นการสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลในการสร้างการมีส่วนร่วมกับภาคประชาชน ในการขับเคลื่อนโครงการประชารัฐ ซึ่งการจัดงานในเดือนสิงหาคม กระทรวงยุติธรรมได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดงาน ภายใต้แนวคิด ยุติธรรมทั่วหน้าประชามีส่วนร่วม การจัดงานในเดือนสิงหาคมนี้ กระทรวงยุติธรรมได้รับมอบหมายให้เป็นผู้จัดงานตลาดคลองผดุงในเดือนมหามงคลของชาวไทย เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยมีชื่องานว่าตลาดคลองผดุง รวมใจภักดิ์ รักแม่เที่ยงแท้ยุติธรรม เพื่อประชาชนที่มาร่วมงานได้แสดงถึงความจงรักภักดีแด่แม่แห่งแผ่นดิน
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
จัดให้มีกิจกรรมลงนามถวายพระพรตลอดการจัดงาน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ตลาดคลองผดุงกรุงเกษมแห่งนี้ ภายในงานได้จัดเตรียมผลิตภัณฑ์งานฝีมือจากกรมราชทัณฑ์และกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และผลิตภัณฑ์จากอาสาสมัครคุมประพฤติมาจำหน่ายภายในงาน เพื่อเป็นการสนับสนุนและส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ต้องขัง เด็กและเยาวชน ตลอดจนผู้ถูกคุมประพฤติให้มีรายได้และมีอาชีพสุจริต เพื่อคืนคนดีสู่สังคม โดยกิจกรรมในงานมีรูปแบบกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมการขายทอดตลาดทรัพย์โดยกรมบังคับคดีทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ และจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ โดยนำสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์อาทิ บ้านและที่ดิน ทองรูปพรรณ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ และทรัพย์อื่นๆ อีกหลายรายการ นำมาร่วมประมูลภายในงาน มีหน่วยเคลื่อนที่บริการประชาชนเพื่อให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในชั้นบังคับคดี การให้บริการรับเรื่องราวร้องทุกข์ และการให้คำปรึกษาด้านกฎหมายของทุกส่วนราชการในสังกัดกระทรวงยุติธรรม เพื่อประชาชนสามารถเข้าถึงความเป็นธรรมได้สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้น รวมทั้งการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการวางแผนครอบครัว จากสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพบกับช่วงเวลาสินค้านาทีทองในราคา แป ดสิบสี่ บาท ซึ่งผู้เข้าร่วมงานที่ซื้อสินค้าครบทุก สามร้อย บาท จะได้รับคูปองสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลมากมายทุกสัปดาห์ นอกจากนี้ภายในงานได้จัดบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน สาระและกิจกรรมความบันเทิงต่างๆ มากมาย อาทิ การสาธิตการฝึกอาชีพด้านต่างๆ นักร้อง ศิลปินรับเชิญ การแสดงพิเศษจากกรมราชทัณฑ์ กรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน บริการนวดแผนไทย การจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดจากกรมการค้าภายใน สินค้าจาก เอส เอ็ม อี และสินค้าผลิตภัณฑ์แม่และเด็กจากบริษัทในเครือสหพัฒน์ จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกคนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเลือกซื้อสินค้าดีมีคุณภาพในราคาพิเศษ เพลิดเพลินกับการบริการและความบันเทิง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
พี่ก็มาเดินที่นี่บ่อยอะค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยมีสินค้าหลากหลาย ราคาไม่แพง คุณภาพก็ดีนะคะ ที่พี่ก็ซื้อไปหลายชิ้นแล้วค่ะ ขอขอบคุณกระทรวงยุติธรรมที่จัดงาน แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะคะ ในการจับจ่ายใช้สอย
มาเดินที่นี่บ่อยๆนะคะ สัปดาห์ละสองสามครั้ง เพราะว่าที่นี่จัดต่อเนื่องตลอดเวลาเลย ของที่ขายทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นของที่ผลิตโดยฝีมือคนไทย เวลามาซื้อที่นี่ก็ได้สินค้าราคาถูกแล้วก็ดีด้วย แล้วก็ช่วยเหลือประเทศไทย
การจัดงานตลาดคลองผดุง รวมใจพัก รักแม่ เที่ยงแท้ยุติธรรมนี้ จะสามารถช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของผลิตภัณฑ์ในด้านต่างๆ ให้เกิดการพัฒนา เกิดความยั่งยืน และเพื่อเป็นการส่งเสริมอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนไทย และช่วยพัฒนาสินค้าไทยให้ก้าวไกลสู่ตลาดสากล